สวัสดีค่ะทุกคน เย้วันนี้ก็มีของมาส่งอีกแล้วนะคะ ก็ อันนี้นะคะเป็นอัลบั้ม jongin เนาะ peaches นะคะ อันนี้เราเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรใช้ลูกกลิ้งที่มัน ปกปิดชื่อที่อยู่ไปเนาะก็ กลัวเลอะมือก็ต้องระวังกันนิดนึงเนาะ เท่ ว้าว นี่อันนี้คือสั่งมา3บั้มใช่ไหมเหมือนจะมี3เวอร์ชันถ้าจำไม่ผิด นี่ ว้าว อันนี้เป็นของแถมนะคะ ก็สั่งไป2บั้มสั่งไป3บั้มก็เลยได้มา3ชิ้นเนาะอันนี้เป็นสติกเกอร์นะน่ารักน่ารักมาก แล้วก็มีพวงกุญแจ3แบบเลยนะคะ ลายน่ารักมากๆเหมือนกัน อันนี้ลายแรก ลายที่2เป็นแบบไม่น่ารักอะดูเป็น baby jongin นี่ อันนี้เป็น <laughs> เค้กของ jongin ใช่ไหมใน MV ที่ถ่ายรูปออกมาแล้วก็ ทำเลอะชุดนะคะ <laughs> อันนี้เนาะรูปนี้เลยเค้กอันนี้ที่เลอะชุดเองเลยทำเองตกเองนะคะ ก็มีทั้งหมด3อัลบั้มนะคะ อันนี้เป็น อัลบั้มน่าจะ photobook ver 2อันเนาะแล้วก็เป็น Jewel ver 1อัน ก็เริ่มจากขอแกะให้หมดก่อนเลยเนาะ ตอนแรกก็คิดว่า อาจจะได้ Jewel ของ NCT ก่อน แต่ว่า ของ jongin มาก่อน แป๊บเดียวเองตอนนี้ เดี๋ยวอีกไม่กี่วัน Jewel NCT ก็น่าจะมาถึงเราแล้วนะคะ ก็ต้องมาลุ้นการ์ดกันอีก ของ jongin ก็ต้องมาลุ้นการ์ดเหมือนกัน ว่าจะได้การ์ดใบไหน แต่คือยังไงก็ได้การ์ด jongin แน่ๆ ก็คือไม่ต้องลุ้นเมนนะคะ ไม่ต้องลุ้นใคร โอเค มา ขออนุญาตเอาอันนี้ไว้ตรงนี้เก็บไว้กับตัว แล้วก็มาเริ่มกันที่ตัว Jewel Case World อันนี้เลยเนาะ นี่เปิดมาก็เจอกับโปสเตอร์พับนะคะ น่าจะขนาด A4 เห็นไหม เล็กกว่า A4 อีกนี่ อุ้ยเซตเนี้ย jongin หล่อมากเลยนะ เซตชุดขาวอะฮันบกอันเนี้ย หล่อมากมีลูกพีชด้วยอยู่ลูกหนึ่งนะคะ น่ารักมาก แล้วก็ ข้างใน ฝั่งนี้เป็น CD นะคะ ขอ หยิบออกมาด้วยความระมัดระวังว้าว เป็นสีว่ะ สวยมาก สีแบบ สีสวย แล้วก็อีกฝั่งนึง อันนี้ก็จะค่อนข้างอัดแน่น นิดนึง อันนี้ก็จะเป็นรูป อุ้ย มีการ์ดทุกคน การ์ดใบนี้ค่ะ น่ารักมาก เป็นแบบ <laughs> จิ้มแก้ม ไอ้มูจิ้มแก้ม น่ารัก นี่ก็เป็น ข้างหลังก็มีเขียนอะไรที่อ่านไม่ออก ใบนี้น่ารักจัง หล่อ ทั้งหล่อทั้งน่ารักไปหมดเลย อันนี้น่าจะเป็นใบปกติ SM อันนี้เป็นพวกรูปต่างๆเนาะ แล้วก็พวกเนื้อเพลง นี่วานิลา เพลงในอัลบั้ม Peaches ที่เราชอบที่สุดอะ ถ้าไม่ใช่เพลง title นะทุกคน ก็คือชอบเพลง To Be Honest มากๆ ชอบมากๆ นี่ชอบมากๆเลย To Be Honest คือเพลงที่แบบ โอ้ยแบบชอบ คือฟังครั้งแรกก็คือตกหลุมรักเลยนะคะ กับ To Be Honest นี่ทุกคนแล้วความน่ารักก็คือ exo นะคะ ทุกครั้งที่ทำบั้มเลยอะ แบบจะมี with EXO-L มาให้เนาะ แบบน่ารักมากแบบโอ๊ยฉันดีใจแบบได้อยู่ใน ผลงานของศิลปินที่เราชื่นชอบอะทุกคน เป็นอะไรที่ปลื้มปริ่มมาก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 เลย แบบจะร้องไห้ <laughs> มันดูเหมือนแบบเขาใส่ใจเราแล้วก็นึกถึงเราอยู่ตลอดเวลา มันเป็นความรู้สึกนั้นจริงๆเลยก็เลยแบบ ปลื้มทุกครั้งนะคะ มาอันต่อไปเอาเป็น เวอร์นี้ก่อนไหม เพราะว่าอีกเวอร์หนึ่งเราชอบ <laughs> นะคะ ก็ขอเป็นเวอร์นี้ก่อนเนาะ เวอร์นี้ จำชื่อเวอร์ชันไม่ได้ด้วยจะบอก เป็นคนที่ไม่ค่อยจำชื่อเวอร์นะคะ จำแค่ บัมว่าเป็น photobook Jewel ได้ก็ดีแล้ว นี่ อันนี้ก็จะเป็นรูปข้างในเนาะ ขอเปิด ผ่านๆบางหน้า เพราะว่า อยากให้ทุกคนไปซื้อเองมากกว่า เรามาดูอันนี้ ขอปิดไว้ก่อน อันนี้เป็นโป๊พับเหมือนกัน ว้าว อันนี้เป็นเซต jongin ที่ผมยาว ค่อนข้างใหญ่แล้วก็แต่ เห็นหน้าไม่ค่อยชัดมากเพราะว่าอาจจะกลืนไปกับพื้นหลังด้วยแต่ว่าหล่อมากๆคือแบบโอ๊ย แล้วก็อันนี้เป็นฟิล์มใสอ่ะทุกคนจะนี่วางนี้ให้ทุกคนเห็น เป็นรูป jongin นะคะ หล่ออีกแล้วเหมือนกำลัง เคลื่อนไหวเนาะ movement ดีมากๆดูพลิ้วไหวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องหาที่เก็บด้วย วางไว้ก่อน แล้วก็อันนี้เป็นโอ้ซีดีแยกมาอย่างนี้เลยทุกคนเหมือนกันเลย สีเดียวกันเลยแยกมาเป็นซองอย่างนี้ให้ อันนี้เป็นโปสการ์ดนะคะ นี่โปสการ์ด jongin มีรอยอะไรกลมๆทับมา หล่ออีกแล้วอ่ะทำไม jongin หล่อจัง อันนี้ก็เป็นแผ่น <coughs> เสียงแหบๆนะ อันนี้ก็คือการ์ด jongin น้อยน่ารักใบนี้หล่ออ่ะ ใบนี้หล่อเท่จังเลยแล้วดูมีความจิกกล้องมองกล้องของนางโอ้ย ใบนี้น่าโอ้ยนี่ดีอ่ะ ข้างหลังก็เขียนไม่เหมือนกันด้วย ใบนี้ดีมีความแบบ โอ้ยตกหลุมรักขึ้นไม่ไหว มาแอบเปิดดูรูปนิดนึง นี่อย่างที่บอกไปแล้วทุกคนมีวิด EXO-L อีกแล้วนี่ คนดีที่หนึ่งคนดีที่สุดของ L แล้วนะคะก็คือ EXO ไม่รักเธอเราจะไปรักใคร โอเคเวอร์นี้เก็บไปก่อนเนาะ มาดูเวอร์นี้กันนี่ชอบรูปเซตนี้มากเพราะว่ามันดูเป็นความชิลๆแล้วก็ jongin หล่อมากแล้วก็แบบแค่เสื้อขาวกางเกงยีนนะทุกคนคือมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากเลยนะสำหรับแบบ jongin อย่างเงี้ย เป็นคนที่ใส่แล้วแบบโอ๊ย แบบชอบจัง เปิดมาก็เป็นนี่เลยโพลารอยด์แล้วก็มีสัญลักษณ์ นี่ทุกคนดูดิความแบบ เสื้อยืดขาวกางเกงยีนคือสุดจะเท่แล้วไหม เท่ไปหมด โอ้ย โอ้ยอันนี้ก็หล่อแบบ jongin ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยหล่อมากๆมา อันนี้ก็เป็นโปสพับเหมือนกันอุ้ยอันนี้น่ารักรูปนี้น่ารักมากอุ้ยเด็กกำลังกินให้ไอติมเขาเรียกว่าอะไรกินอมยิ้มลูกกวาด ที่เป็นเหมือน candy cane เนาะลาย candy cane เลยสี น่ารักมากอ่ะโอ้ยอันนี้น่ารักจริงๆ อยากโมโม โอ้ยอันนี้ดีมากเป็นโปสการ์ดรูปนี้ดีมากเพราะว่าชอบเซตนี้อยู่แล้วนะคะ โอ้ย เลิศอ่ะ อ๋ออันนี้จะมีอุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะ คือ มันมีอ๋ออันนี้อันหนึ่งเป็นฟิล์มอันนี้เป็นโพลารอยด์เนาะ นี่อันนี้ก็กำลังกินยิ้มอยู่เหมือนกัน น่ารักอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นซีดีอันนี้เป็นรูปน้องหมีเต็มเลย แล้วก็ซีดีสีเดียวกันเลยแบบเดียวกันหมดเลย มาดูการ์ดกันอันนี้เป็นข้างหลังการ์ด หนึ่งสองสาม อ้าวนี่น่ารักเนี่ยมันคือชุดนี้ใช่ไหม ถ่ายตอนชุดนี้แน่เลยทุกคนอุ้ยคือคนละ feel เลยนะ <laughs> เหลท่อกับแบบโอ้ยน่ารักเวอร์อ่ะ น่ารักมากเลยหมูเด้ง หล่อจังอันนี้ก็ขอ เก็บใส่ไปก่อนนะโอเค แล้วก็เดี๋ยวขอ เอาการ์ดมาใส่ซองใส่การ์ดกันแล้วเดี๋ยวเราจะต้อง เก็บหาที่เก็บอาจจะเสียบไว้ในบ้านเหมือนเดิมก็ได้โพลารอยด์กับ อันนี้ก่อนนะคะ นะคะมีไหม นะคะโอ้ยสมอง นี่ น่ารัก น่ารัก น่ารักมาก แล้วเดี๋ยวขอหยิบแฟ้มมาใส่การ์ดก่อนแป๊บนึงนะทุกคน นี่ มาแล้ว ก็คือไม่ได้แกะบั้ม exo มานานมากเพราะว่าไม่ได้ comeback เลยนะคะนี่ก็เป็น comeback เดี่ยว jongin แล้วก็เหมือน jongin บอกว่ากำลังเตรียมอัลบั้มที่3อยู่ด้วย ซึ่งมันก็คือรวดเร็วมากๆแต่ก็ถามว่าพร้อมไหม ก็ตอบได้ทันทีนะคะว่าพร้อมมากถ้าเป็น exo ก็คือ เมื่อไหร่ก็พร้อมขอแค่มาเถอะ เงินไม่มีเดี๋ยวมันก็จะมาเองนะคะ ของ exo ก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่า เราไม่ได้เก็บเมนหมายถึงว่าไม่ได้แยกเก็บแต่ว่า เก็บหมดทุกคนเลย อันล่าสุดก็จะเป็น บั้มดีโอเลยนะคะนี่โรสนะคะ ไคโดทุกคน ชิปไคโดนะคะ ไคซูของเรา ไคโดอ้าว น่ารัก โอเค เรียบร้อย เดี๋ยว ขอวาง เดี๋ยวเราต้องวางทำปกเหมือนเดิมนะทุกคน เพราะว่าขี้เกียจถ่ายแยกแล้ว ต่อไปนี้ก็คือทุกคนจะได้เห็นเลยนะคะ ว่า เรา จัดวางของเพื่อที่จะมาถ่ายหน้าปก ไปเลยในทีเดียวนะคะ ยังไงดี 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 อย่างนี้ได้ไหม ก็ได้อยู่ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ คลิปหน้า โอเค ก็สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Peaches ฮู้ <laughs> เดี๋ยวขึ้นเพลง To Be Honest ตอนจบให้ดีกว่า นิดนึงชอบมาก เป็นเพลงที่ชอบมาก เป็น the best ของอัลบั้มนี้ของ jongin เลยชอบมากๆ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย